หมดทุกอย่างแล้วก็จะต่อด้วยอะไรที่เป็นฝุ่น เช่นการลง blush on
แทนแป้ง
highlight หรือ
อีฟิล์ม
contour นะคะ
ฝุ่นมีสี
อันนี้พี่แฟมเลือกใช้ของ Laura Mercier นะคะ
มันบอกว่ายังอ่ะ
ฟรีอร่อย
ของนั้นดอลลาร์
มั่งดิ
ตอนซื้อตอนลดเนี่ยตอนแรก1,500
ถือมา
พี่แฟมเลือกใช้ของ Laura Mercier
ดูหน้าอีแฟม
พี่แฟมหล่อไหมคะ พี่แฟมจะหล่อไหมคะ
อีจ้าโอ้โหไวมาก
เขาซื้อให้เพื่อนกิน
เออจ้า โอ้โห เกินไปมั้งแล้วคนอื่นนะไม่ต้องกินเลยมั้ง มันมี9 ชิ้นน่ะ
กูกินสองกูกินอันนึงอยู่เลยเนี่ยอันนี้จานที่สองแล้ว
เดี๋ยวตามไป
อันนี้จานที่สองเองอ่ะ เพื่อนก็ไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
อุ๊ย เนมจะไปแล้วไง
ยังไม่
อย่าลืมเลยหลังหู ห้ามลอยไม่ได้ค่ะ
ฮะตัวอย่างนะคะถ้าลืมหลังหูจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่หม่อน
ไหนพี่หม่อนโชว์หน่อยค่ะ
พี่จ้าจะเป็น
มาเนมต่อ คิ้ว
ที่เรามาดู
เขียนฐานคิ้วก่อน
ไปดูดิเพื่อนเอาตังค์ยัง
อุ้ยพี่เลย
นะคะ
แม่กุญแจรถ
เขียนฐานคิ้วก่อน
แม่กุญแจรถมา
ก็คารถอะ
เละ
นะคะ แล้วเราก็จะมาเบนคิ้ว
นานไปไหมว่าวิดีโอ
อุ๊ยป้า
หาก่อนพี่
อุ้ยมีคนมองหน้าว่ะ
ม่อนมึงไม่ได้เอาผ้าเล่นมาหรอ
ข้างในอะไร
เขียนคิ้วอะ อุ๊ยห่าล่ะ
มีคนพูดถึงด้วยอ่ะ
วิมุมนี้เลิศแสงสวย
น้องเขามองหน้าว่ะ
น้องไข่
เอาเลยแม่
หนัก
แปรงให้มันฟุ้งนะคะ
มันก็น้องเราอ่ะ
น้องหัวล้อด้วยอ่ะ
แล้ว
น้องหินถา
อีเนว
อันดับแรกเลยการไล่ดั้งนะคะ
นี่แต่งหน้ามาโรงเรียนใช่ไหม
อุ้ย
เขียนด้านข้าง แล้วก็เบนไป
อุ้ย อุ้ยมันเกิดมาม่าเหรอมันด่ามึงอ่ะอ่านไป อีเหี้ยด่าไป
เดี๋ยวมึงเจอกู
เดี๋ยวมึงเจอ
ไม่เป็นไรค่ะน้องคนเรามีฝันค่ะ
<laughs> วาดฝันให้ดีค่ะ คนเรามีฝันค่ะมีฝันจะอยากจะสวยมีฝันอยากจะสวย ถามว่ามึงใช้แป้งธนาคาร มันด่ามึงอ่ะ
ไม่ใช่ธนาคารค่ะสีจันทร์
โอ้สีจันห้ามนะไฮโซนะเดี๋ยวนี้
สีจันแพง
รูดมึง
100 กว่า
น้องรู้จักการแต่งหน้า
สีมันมีของผู้ชายมัน
โซนเอเชียแม้เราไม่ใช่ต้องมาแต่งหน้าขาวอีดอกตกเทน
ไม่ข่าวนะยี่แฟม
แต่งให้เนียนให้เข้ากับสีผิว ถ้าเราจะแต่งให้ขาวอะพื้นหน้าเราไม่ได้ไงไม่งั้นมันจะเขียวเหมือนที่น้องเป็นอยู่ไง
มึงเกี่ยวไหม มึงเอาจริงไหมไม่เข้ากับมึง อ่ะบอกอะไรใช้ยี่ห้ออะไรคะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ค่ะ
ผสมน้ำเนี่ยค่ะ
แต่งง่าย
แต่งอย่างนี้พ่อว่าไหมคะ พี่แฟมคะแต่งอย่างนี้พ่อว่าไหมคะแล้วไม่
อีแฟม
ตาเคแล้วครับพี่ เวลาทำนี่ต้องทำปาก
น้องมาแต่งแข่งกับพี่ไหมล่ะ
อะ มาสิคะ
เอาไหมล่ะ
มาละ
เอาไหมล่ะ
พี่บอกวันศุกร์ก่อน วันศุกร์พี่จะมาสอน แต่งแบบง่ายไม่ได้เยอะอย่างนี้เลยแล้วสวยกว่าด้วยพี่มั่นใจ
การแต่งนานนี่ทำให้เปลืองเมมได้นะครับพี่
อุ๊ย
แล้วใครให้มึงอ่านคะ
อีสัตว์
ลาเลยบอกลาเลย
บ๊ายบายแล้วนะคะ
ไม่ยี่แฟมบอกลาเร็วเร็ว
ค่ะ
ชมไม่รอก่อน
ชม
เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตอน complete นะคะ